กลับมาติดตามช่วงสุดท้ายของยามเช้าริมเจ้าพระยานะครับมาดูประเด็นเรื่องของข่าวอาชญากรรมกันต่อนะครับท่านผู้ชมที่รับชมอยู่ในทุกช่องทางแล้วก็ขอบคุณคอมเมนต์ที่ส่งมาทาง Facebook Live กันด้วยนะครับเบรกท้ายนี้อยู่กับผมคนเดียวนะ ไปดูประเด็นเรื่องของการแถลงข่าวของบิ๊กโจ๊กเมื่อวานนี้กันสักนิดนึงนะครับมีการพูดถึงคดีความที่น่าสนใจหลายกรณีด้วยกันแล้วก็เกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดของเจ้าหน้าที่รัฐทั้งตำรวจแล้วก็หน่วยงานอื่นๆด้วยนะครับเอาประเด็นแรกก่อนเมื่อวานนี้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบ.ตร.เนี่ยพูดถึงความคืบหน้ากรณีตำรวจที่พิจิตรระดับผู้กำกับนะครับเข้าไปเกี่ยวข้องกับการออกคำสั่งให้ถอนอายัดเงินผู้ต้องหาคดียาเสพติดแล้วก็พนันออนไลน์176 ล้านบาทครับแล้วก็ให้ชาวกัมพูชาเชื้อสายจีนร่วมกับคนไทย7คนถอนเงินที่ธนาคารในพื้นที่สน.ทองหล่อเมื่อเมษายนที่ผ่านมาแล้วมีการตรวจสอบเจอนะครับโดยบิ๊กโจ๊กบอกว่าการตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยเป็นการอายัดบัญชีผู้ต้องหาโดยมิชอบก่อนที่จะให้ผู้ร่วมขบวนการทำเอกสารปลอมไปแสดงตัวเป็นเจ้าของบัญชีเบิกเกินจากนั้นก็นำมาแบ่งกันโดยการสืบสวนพบว่าตำรวจในพิจิตรไม่มีเหตุจำเป็นและทำรายงานการสืบสวนเพื่อใช้เป็นหลักฐานในการอายัดเงินซึ่งได้มาเรียกมาชี้แจงเบื้องต้นแล้วนะครับพฤติการคล้ายกับคดีที่ก่อนหน้านี้มีผู้กำกับการรายหนึ่งที่สมุทรปราการอยู่ๆไปสั่งอายัดบัญชีผู้ต้องหา900บัญชีแล้วก็แอบไปเบิกเงินออกมาทุจริตนะครับเรื่องนี้ก็จะให้เจ้าหน้าที่ที่มีอำนาจในการสั่งถอนหรืออายัดบัญชีมาร่วมขบวนการก่อนที่จะแบ่งเงินกันคนละครึ่งภายในสัปดาห์หน้าจะแจ้งข้อหากับตำรวจที่เกี่ยวข้อง3นายครับก็อยู่ในพื้นที่พิจิตรสมุทรปราการและก็กองบัญชาการแห่งหนึ่งส่วนคดีปลอมแปลงเอกสารเพื่อนำไปเบิกเงินในพื้นที่สน.ทองหล่อเนี่ยผู้ต้องหาได้รับการประกันตัวไปแล้ว 150,000 บาทและอยู่ในระหว่างการรวบรวมหลักฐานส่งสำนวนให้อัยการนะครับอีกกรณีหนึ่งที่มีการเอาผิดเจ้าหน้าที่รัฐนะครับเป็นเรื่องของการโกงของกลางเป็นชิ้นส่วนปลานะครับที่จับได้จากเรือประมงผิดกฎหมายอยู่ๆก็มีการแอบเอามาจำหน่ายกันมูลค่าความเสียหายเนี่ยเกือบ400 ล้านนะครับเมื่อวานนี้ทางด้านของบิ๊กโจ๊กเช่นเดียวกันครับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานในฐานะผู้อำนวยการศูนย์พิทักษ์เด็กสตรีครอบครัวป้องกันปราบปรามการค้ามนุษย์ในภาคประมงเนี่ยพร้อมด้วยทางอธิบดีกรมศุลกากรคุณพัชระอนันตสินแล้วก็ที่ปรึกษาด้านการพัฒนาและบริหารการจัดเก็บภาษีคุณพันทองลอยกุลนันท์ร่วมกันแถลงข่าวการจับกุมเจ้าหน้าที่รัฐ5นายแล้วก็พลเรือนอีก2รายครับรวม7รายทุจริตยักยอกขายปลาปันส่วนจากการยึดของกลางที่จับได้จากเรือประมงของโซมาเลียนำเข้ามายังประเทศไทยนะครับคือทุจริตของกลางเพื่อเอาไปจำหน่ายแล้วก็เอาเงินเข้ากระเป๋าพูดง่ายๆ บิ๊กโจ๊กบอกว่าจับกุมดำเนินคดีผู้ต้องหาที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการทุจริตการขายปันส่วนปลาแช่แข็งที่ตรวจยึดจากเรือประมงผิดกฎหมายขาดการรายงานแล้วก็ไร้การควบคุมนะครับพฤติการก็คือมีการชักธง2สัญชาตินำเอาปลาเบญจพรรณซึ่งเป็นปลาน้ำลึกคุณภาพดีจำนวน7ตู้คอนเทนเนอร์น้ำหนักรวมแล้วเนี่ย 147 ตันมาลงที่ด่านศุลกากรท่าเรือกรุงเทพ 6 ตู้ แล้วก็ด่านศุลกากรพระสมุทรเจดีย์สมุทรปราการ 1 ตู้ มูลค่ารวมประมาณ 300-400 ล้านบาท แต่ไม่สามารถแสดงเอกสารใบอนุญาตนำเข้าสัตว์น้ำจากกรมประมงได้ เจ้าหน้าที่จึงไม่อนุญาตให้นำปลาเข้ามาจำหน่ายในประเทศไทย แล้วก็ตรวจยึดปลาเอาไว้ เพื่อขายปันส่วนปลาให้กับเจ้าหน้าที่รัฐหรือชุมชนโดยรอบตามขั้นตอนการตรวจยึดลักษณะแบบนี้นะครับ แต่ว่าในทางปฏิบัติเนี่ยเจ้าหน้าที่ไม่เอาปลาดังกล่าวไปขายปันส่วนจริง เพราะมีการนำรายชื่อบุคคลจำนวน 96 รายชื่อมาสวม และจำหน่ายปลาให้กับบุคคลคนเดียว เงินบางส่วนก็ไม่เข้ารัฐด้วย จากการตรวจสอบเส้นทางการเงินพบมีเจ้าหน้าที่ศุลกากรและก็พลเรือนที่เกี่ยวข้องทั้งหมด 7 รายด้วยกัน รวมไปถึงระดับผู้อำนวยการสำนักงานศุลกากรท่าเรือกรุงเทพ และก็หัวหน้าฝ่ายของกลางที่ทำหน้าที่หัวหน้าขบวนการขายปันส่วนสัตว์น้ำด้วยนะครับบิ๊กโจ๊กบอกว่าในส่วนเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยจะถูกแจ้งข้อหากระทำความผิดกฎหมายอาญามาตรา 157 ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบนะครับแล้วก็มาตรา 147 เป็นเจ้าพนักงานเบียดบังทรัพย์โดยทุจริต รวมไปถึงมาตรา 86 เป็นผู้สนับสนุนให้ผู้อื่นกระทำความผิด ส่งสำนวนฟ้องทั้งหมดนะครับ ส่วนผู้ที่ซื้อปลาไปเป็นเอเย่นในการซื้อขายปลารายใหญ่ที่สมุทรปราการนำไปจำหน่ายให้กับแพปลาในราคาถูกกว่าปกติ เพราะว่าที่มาของปลาผิดกฎหมายนะหลังจากนี้ก็ต้องสืบสวนไปถึงภาคธุรกิจที่เกี่ยวข้องและทราบตัวแล้ว ก็อยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานดำเนินคดีนะครับส่วนทางกรมศุลกากรคุณพัชระอนันตสินอธิบดีเนี่ยบอกว่าทางกรมเองมีการตั้งกรรมการมาตรวจสอบดำเนินการทางวินัยกับเจ้าหน้าที่และก็บุคคลทั่วไปที่เกี่ยวข้องรวมแล้ว7รายภายหลังจากได้รับข้อมูลเชิงลึกเพิ่มเติมจากทางตำรวจและก็ทางสำนักงานปปช.นะครับก็ได้นำข้อมูลดังกล่าวเสนอไปที่กระทรวงการคลังเพื่อพิจารณาบทลงโทษเพิ่มเติมตามขั้นตอนแล้ว จากรายงานข่าวที่ออกมาก็มีตั้งแต่ระดับทางหัวหน้าฝ่ายศุลกากรของทางท่าเรือนะครับมีหัวหน้าฝ่ายของกลางแล้วก็ของตกค้างทำหน้าที่หัวหน้าการขายบางส่วนสัตว์น้ำกรรมการขายปันส่วนสัตว์น้ำนะครับแล้วก็มีผู้อำนวยการที่บอกไปแล้วนะครับมีนิติกรชำนาญการพิเศษผู้ตรวจสอบที่ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องดังกล่าวด้วยก็เดี๋ยวคงจะมีความคืบหน้าในการเอาผิดต่อไปอีกคดีหนึ่งที่เมื่อวานนี้นักข่าวไปถามบิ๊กโจ๊กก็คือคดีแอมไซยาไนด์นะครับ ทางบิ๊กโจ๊กเองก็ระบุว่าเดี๋ยวจะมีการแจ้งข้อหาร่วมกันฆ่าคนใกล้ชิดแอมเพิ่มเติมด้วยหลังพบหลักฐานความเชื่อมโยงทางการเงินนะครับโดยทางตำรวจเองมีการหารือกับทางอธิบดีอัยการคดีอาญามาแล้ว2ครั้งตอนนี้สำนวนก็มีความรัดกุมแล้วก็สมบูรณ์เตรียมพร้อมส่งให้อัยการสัปดาห์หน้าเดี๋ยววันจันทร์นี้นะครับ19 มิถุนายนจะมีการแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมความผิดฐานร่วมกันฆ่าผู้อื่นและสนับสนุนกับบุคคลใกล้ชิดเนื่องจากพบหลักฐานสำคัญทั้งเส้นทางการเงินอย่างน้อยก็ 4-5 กรณีด้วยกันทั้งก่อนและหลังการเสียชีวิตนะครับรวมไปถึง พบว่าทุกครั้งที่มีการเสียชีวิตเกิดขึ้นแอมก็จะมีการโอนเงินไปยังบัญชีคนใกล้ชิดรายละเอียดเนี่ยยังขอไม่ระบุนะว่ามีการโอนไปกี่ครั้งครั้งละเท่าไหร่แต่หรือว่ายืนยันว่าบุคคลดังกล่าวเนี่ยมีส่วนรู้เห็นกับการตายทั้ง 4-5 คดีด้วยหรือไม่แต่ตำรวจก็เตรียมแจ้งข้อหาเพิ่มเติมแล้วนะครับก่อนหน้านี้ยอมรับว่ายังไม่ได้พบพยานหลักฐานชัดเจนแต่หลังจากมีการตรวจสอบบัญชีกว่า 200 บัญชีแล้วนำมาวิเคราะห์ก็พบว่ามีเส้นทางการเงินเชื่อมโยงกันการส่งสำนวนครั้งนี้ก็จะส่งให้ทันภายในการฝากขังครั้งที่ 4 โดยเหลือเวลาให้อัยการพิจารณาสำนวนอีก 3 ครั้งหรือกว่า 1 เดือนเชื่อว่าสำนวนมีความสมบูรณ์นะครับเอาผิดแอมได้ส่วนการแจ้งข้อหาเนี่ยมีการแจ้งเพิ่มเติมไปอีกทั้งหมดรวมแล้วกว่า 80 ข้อหาที่กระทำเกิดขึ้นต่างกรรมต่างวาระก็ไม่ได้กังวลอะไรเพราะว่าข้อหาหลักก็คือการฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อนมีข้อหาโทษสูงสุดก็คือประหารชีวิตเว้นแต่ผู้ต้องหาจะรับสารภาพในชั้นศาลศาลก็อาจจะมีเหตุบรรเทาโทษให้จำคุกตลอดชีวิตได้นะครับ ไปดูเรื่องของการตรวจสอบส่วยทางหลวงกันบ้างนะประเด็นที่เปิดเผยกันมาก่อนหน้านี้ที่ไประบุว่าทางกรมทางหลวงเองเนี่ยอันนี้ไม่ใช่ตำรวจนะเป็นข้าราชการทางกรมทางหลวงเองก็มีกรณีเรื่องของการทุจริตหรือไม่อย่างใดไปจัดสร้างเป็นสถานีตรวจสอบน้ำหนักที่บางใหญ่นะครับงบประมาณเกือบ20 ล้านบาทจัดสร้างมาหลายปีแต่ไม่เคยเปิดใช้งานและสุดท้ายเนี่ยก็ทรุดโทรมก็พังกันไปล่าสุดมีภาพปรากฏว่าถูกรื้อทิ้งไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็ต้องตรวจสอบต่อด้วยว่าหน่วยงานไหนเป็นคนรื้อนะครับอันนี้เป็นข้อมูลจากเพจปฏิบัติการหมาเฝ้าบ้านครับโพสต์แฉสถานีตรวจสอบน้ำหนักบางใหญ่ขาเข้าอยู่ทางหลวง 345 ครับบางบัวทองบางคูวัดที่นนทบุรีใช้งบประมาณก่อสร้าง 19.8 ล้านบาทโดยมีการสร้างศาลาทางหลวงสถานีตรวจสอบน้ำหนักครุภัณฑ์คอมพิวเตอร์แล้วก็รายการอื่นๆส่งมอบงานไปเรียบร้อยแล้วด้วย สร้างเสร็จมา 5 ปีไม่เคยเปิดใช้ปล่อยทิ้งร้างไว้อย่างนั้นแล้วก็หลังคาบางส่วนก็พังลงมาเรียบร้อยล่าสุดเมื่อวานนี้ 15 มิถุนายนเพจหมาเฝ้าบ้านเอารูปมาให้ดูต่อว่าสถานีตรวจสอบน้ำหนักบางใหญ่ขาเข้าถูกรื้อออกแล้วนะครับสร้างมาเกือบ 20 ล้านไม่เคยใช้งานแล้วอยู่ๆก็ถูกรื้อออกไป หลังจากที่เพจออกมาแฉได้เพียงวันเดียวมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปทำความสะอาดบริเวณศาลาทางหลวงหรืออาคารตู้คอนเทนเนอร์ออกหมดตอนนี้เหลือแต่เสาปูนรับตู้กับอาคารหนึ่งหลังส่วนป้ายแสดงสถานีตรวจน้ำหนักก็หายไปแล้วนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีนักข่าวไปสอบถามทางกรมทางหลวงต่อก็คงอาจจะได้คำตอบมาว่าเกิดอะไรขึ้นอยู่ๆถึงรื้อกันไปแบบนี้และจะต้องมีการตามผู้กระทำความผิดที่เกี่ยวข้องสร้างแล้วไม่ได้ใช้มาลงโทษด้วยหรือไม่อย่างใดนะครับ ขณะเดียวกันเนี่ยเรื่องของการตรวจสอบรถขนน้ำมันผิดกฎหมายอันนี้เป็นความคืบหน้าถ้าจำกันได้ก่อนนั้นมีกรณีการจับรถขนน้ำมันเถื่อนนะที่ประจวบคีรีขันธ์และในระหว่างการจับกุมที่เป็นตำรวจทางหลวง ร่วมกับทางสรรพสามิตเนี่ยมีการอ้างว่ามีโทรศัพท์นะครับจากผู้ใหญ่ในสรรพสามิตโทรไปเคลียร์ขอให้ปล่อยรถคันดังกล่าวออกไปเนื่องจากว่าเป็นรถของคนรู้จักแต่สุดท้ายเนี่ยเจ้าหน้าที่ในท้องที่ก็ไม่ยอมนะแล้วก็จับกุมดำเนินคดีมีการเอาตัวคนขับรถบรรทุกน้ำมันคันดังกล่าวมาเปรียบเทียบปรับกันไปเรียบร้อยแต่ยังไม่ได้สาวไปจนถึงว่ารถคันนี้เนี่ยน้ำมันมาจากไหนบริษัทที่ดูแลรถคันนี้เป็นบริษัทอะไรนะครับยังไม่ได้ไปไกลขนาดนั้นแต่ก็มีความคืบหน้าเรื่องของการดำเนินการเอาผิดตัว เจ้าหน้าที่ระดับสูงที่โทรศัพท์เข้าไปเจอตัวกันเรียบร้อยแล้วไม่ใช่รองอธิบดีครับเป็นหัวหน้าผอ.ส่วนปราบปรามที่พยายามจะโทรไปเคลียร์นะครับเมื่อวานนี้ทางอธิบดีกรมสรรพสามิตคุณเกรียงไกรพัฒนาพรในฐานะโฆษกกรมสรรพสามิตก็ระบุว่าหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยตำรวจทางหลวงกับเจ้าหน้าที่สรรพสามิตที่ประจวบคีรีขันธ์มีการจับกุมตัวนายสมบัติอายุ 47 ปีอันนี้เป็นคนขับรถน้ำมันฐานความผิดบรรทุกน้ำมันเถื่อนไม่เสียภาษีนะครับจับกุมได้ที่ถนนเพชรเกษมอำเภอเมืองประจวบคีรีขันธ์แล้วก็ของกลางน้ำมันดีเซล 15,000 ลิตร ระหว่างจับกุมก็มีผู้บริหารของกรมสรรพสามิตเนี่ยโทรศัพท์ไปขอเจรจาไม่ให้จับกุมรถคันดังกล่าว ผลการตรวจสอบข้อเท็จจริงครับพบว่าผู้ที่โทรไปเจรจามีตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการส่วนภายใต้สำนักตรวจสอบป้องกันและปราบปรามสำนักตรวจสอบป้องกันและปราบปรามทำผิดเองนะ มีระดับข้าราชการเนี่ยเป็นระดับชำนาญการพิเศษ จึงมีคำสั่งพักราชการไปแล้วตั้งแต่ 13 มิถุนายนที่ผ่านมาครับขั้นตอนต่อไปก็เตรียมตั้งกรรมการสอบเอาผิดทางวินัยร้ายแรงตามขั้นตอนการเอาผิดข้าราชการแล้วก็ทำหนังสือไปที่ตำรวจทางหลวงขอข้อมูลเพิ่มเติมมาขยายผลเอาผิดกับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องคืออาจจะไม่ได้กระทำคนเดียวว่างั้นเถอะ โดยเฉพาะการค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมจากการที่นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมก่อนหน้านี้มาให้ข้อมูลกับทางตำรวจทางหลวงบอกว่ามีบันทึกเสียงสนทนาเรื่องของปัญหาน้ำมันเถื่อนเพราะการสอบสวนต้องร่วมมือกับหน่วยงานภายนอกและคุณอัจฉริยะก็อ้างว่า มีชื่อของข้าราชการบางคนเข้าไปเกี่ยวข้องแล้วก็อาจจะไม่ได้มีแค่คนเดียวที่ไปเกี่ยวข้องกับกรณีนี้นะครับก็เดี๋ยวไปดูแล้วกันว่าทางสรรพสามิตเขาจะตั้งกรรมการสอบแล้วได้ผลอย่างไรจะเอาผิดได้กี่คนนะครับ ไปดูคดีความอื่นๆกันต่อนะครับอันนี้เป็นความคืบหน้าเรื่องของคดีที่ขึ้นสู่ชั้นศาลคุณผู้ชมจำชื่อนี้ได้ไหมเครือข่ายทุนมินลัดก็เป็น นักธุรกิจที่ค้าขายกันอยู่บริเวณชายแดนแล้วก็มีความเกี่ยวพันกับเรื่องของยาเสพติดหรือไม่อย่างใดแล้วก็มีความสนิทชิดเชื้อกับนักการเมืองไทยของเราด้วยนะเรื่องของสวคนดังล่าสุดเนี่ยห้องพิจารณาคดี 801 ศาลอาญาเมื่อวานนี้นะครับศาลมีการนัดสืบพยานโจทก์ครั้งแรกในคดีที่อัยการคดียาเสพติดยื่นฟ้องนายทุนมินลัดนักธุรกิจชาวเมียนมาครับนายดีนยังจุนธุระนางสาวนางหอมเนตรกูลนางปิยดาคำตะแล้วก็บริษัทอัลลัวกรุ๊ปจำนวน รวมแล้ว 5 ราย ความผิดตามพรบยาเสพติดพรบป้องกันปราบปรามการฟอกเงินแล้วก็พรบป้องกันปราบปรามการมีส่วนร่วมในองค์กรอาชญากรรมข้ามชาตินะครับศาลมีการสืบพยานทั้งวันบรรยากาศการสืบพยานช่วงเช้าอัยการเดินทางมาพร้อมกับพยานจัดเตรียมแผนผังประกอบการสืบพยานครับเชื่อมโยงให้เห็นเครือข่ายที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในหน้าจอขณะนี้เป็นการเชื่อมโยงเครือข่ายกลุ่มนายทุนมินลัดและก็กลุ่มย่อย เป็นจำเลยที่ 1 2 3 4 ซึ่งก็ไม่ได้รับการประกันตัวในชั้นพิจารณาศาลเบิกตัวมาจากเรือนจำนะครับเพื่อร่วมการสืบพยานอัยการโจทก์ในแถลงต่อศาลขอส่งบัญชีพยานบุคคลและก็พยานเอกสารที่เกี่ยวข้องความผิดองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติเพิ่มเติมเนื่องจากว่าทางอัยการโจทก์บอกว่าเพิ่งจะได้รับคำสั่งแต่งตั้งเป็นหัวหน้าคณะทำงานชุดใหม่ในสำนวนคดีนี้แทนชุดเก่าซึ่งทนายความฝ่ายจำเลยแถลงคัดค้านครับแต่ศาลเห็นว่าเพื่อประโยชน์แห่งความยุติธรรมก็ให้นำพยานที่มีส่วนรู้เห็นมาเบิกความให้สิ้นกระแสความพยานปากแรกครับเป็นสารวัตรสอบสวนสน.พญาไทพันตำรวจโทมนพงษ์วงศ์พิวัฒน์ เบิกความสรุปว่าตนเองเนี่ยเป็นผู้สืบสวนจับกุมจำเลยในคดีนี้ และเคยเป็นตำรวจฝ่ายสืบสวนของกองกำกับการ 2 ของทางนครบาลมีการจับกุมผู้ค้ายาเสพติดมาแล้ว 30-40 คดีกรณีพันตำรวจโทมนพงษ์ที่เดินหน้าคดีนี้ตอนนั้นที่มีข่าวว่าจะถูกย้ายด้วยนะครับแต่สุดท้ายก็ไม่ได้มีการสั่งย้ายอะไรแต่อย่างใด พันตำรวจโทมนพงษ์เชื่อว่าผู้ผลิตยาเสพติดอยู่นอกราชอาณาจักรครับบริเวณสามเหลี่ยมทองคำหรือว่าชายแดนไทยลาวเมียนมาคดีนี้เริ่มมาจากการจับกลุ่มกลุ่มผู้ค้ายาเสพติด 6 กลุ่มและมีแผนประทุษกรรมคล้ายกับการจับกลุ่มนายพิทวัฒน์แสงโสภากับพวก 6 คนซึ่งศาลชั้นต้นพิพากษาประหารชีวิตแล้วก็จำคุกตลอดชีวิตพฤติการก็คือเอาเงินที่ได้จากการค้ายาเสพติดในไทยคือผลิตที่ต่างประเทศเอาเข้ามาขายในไทยแล้วเอาเงินนั้นไปฟอกด้วยการไปซื้อน้ำมันส่งกลับไปขายที่เมียนมาส่วนกรณีล่าสุดเนี่ยที่ขึ้นศาลเมื่อวานนี้มีการเอาเงินจากการขายยาเสพติดหรือไม่เอาไปชำระค่าไฟฟ้าให้กับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอแม่สายเพื่อนำไฟฟ้าส่งไปขายต่อที่เมียนมาจะเข้าข่ายลักษณะการฟอกเงินอีกแบบหนึ่งนะครับจากนั้นเนี่ยพันตำรวจโทมานะพงษ์เบิกความประกอบแผนผังขนาดใหญ่ที่อัยการจัดเตรียมมาบอกว่ามีข้อมูลเชื่อมโยง3บริษัทคือบริษัทเมียนมาอัลลัวกรุ๊ปจำกัดอันนี้จดทะเบียนที่เมียนมาบริษัทอัลลัวกรุ๊ปอันนี้จดทะเบียนในไทยแล้วก็บริษัทอัลลัวกรุ๊ป P&E ซึ่งอาจจะมีความเกี่ยวข้องกับคนมีชื่อเสียงในไทยหรือไม่อย่างใดคุณผู้ชมลองค้นข่าวกันดูนะนอกจากนี้เนี่ยนายดีนยังจำเลยที่2เป็นลูกเขยของนายอุปกิตปาจริยังกูลซึ่งนายดีนก็ทำหน้าที่โอนหลักประกันการซื้อไฟฟ้าทั้ง3บริษัทกับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคแม่สายขณะที่จำเลยที่3เป็นกรรมการอัลลัวกรุ๊ปรับผลประโยชน์เป็นเงินเดือนที่ได้จากการค้ายาเสพติดหรือไม่แล้วก็จำเลยที่4นะครับเป็นผู้ถือหุ้นมีหน้าที่นำสลิปไปตรวจสอบการชำระค่าไฟฟ้า มีการเบิกความด้วยว่าการจับกุมโทรศัพท์ขออภัยการจับกุมยาเสพติดครั้งนี้มีการยึดโทรศัพท์มาตรวจสอบพบมีข้อมูลการฝากเงินที่ได้จากการค้ายาเสพติดผ่านตู้ฝากเงินสดอัตโนมัติหรือว่าเครื่อง CDM ที่กลุ่มนักค้ายาเสพติดจะเรียกว่าเอาไปหย่อนตู้เพราะไม่สามารถรู้ได้ว่าต้นทางการฝากเงินมาจากใครภายหลังการจับกุมสืบสวนขยายผลไปยังอัลลัวกรุ๊ปหรือว่า P&E เนี่ยพบบัญชีการโอนเงินกว่า500บัญชีลักษณะผิดปกติ จึงประสานปปส.ตรวจสอบว่าบัญชีที่โอนมาเป็นเงินจากยาเสพติดหรือไม่จากฐานข้อมูลปปส.พบว่ามีความเกี่ยวข้องกับผู้ค้ายาเสพติดขนาดเล็กและขนาดกลางครับจึงทำคดีนี้โดยตำรวจไม่ได้ทำงานเพียงหน่วยเดียวประสานข้อมูลไปที่กรมสรรพากรตรวจสอบการเสียภาษีประสานกรมพัฒนาธุรกิจการค้าเพื่อตรวจสอบการจดทะเบียนประสานสำนักงานประกันสังคมพบว่าเป็นบริษัทจดทะเบียนในไทยประกอบธุรกิจไม่มีลูกจ้างประสานกรมศุลกากรตรวจสอบการนำเงินออกผ่านแดนที่ปกติเนี่ยการค้าระหว่างประเทศจะชำระผ่านระบบธนาคารแต่มีการอ้างว่าโควิด -19 ไงก็เลยชำระผ่านบริษัทรับแลกเปลี่ยนเงินตราแทนแล้วก็ประสานกับตำรวจตรวจคนเข้าเมืองกรมสอบสวนคดีพิเศษและกองบัญชีการตรวจ กองบัญชีการตำรวจปราบปรามยาเสพติดด้วยนะครับเมื่อวานนี้ก็มีการไต่สวนพยานกันทั้งวันก่อนที่ศาลจะสิ้นสุดการพิจารณานัดแรกเนี่ยไต่สวนพยานนัดแรกตอน 4:30 น.แล้วก็กำหนดไต่สวนพยานปากสำคัญพันตำรวจโทมานะต่อในวันนี้เวลา 9 นาฬิกานะครับผู้สื่อข่าวรายงานว่าก่อนที่เจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์จะควบคุมตัวในทุนมิลัดและพวกจำเลยออกจากห้องพิจารณาเพื่อกลับไปเรือนจำเนี่ยทางพันตำรวจโทมานะพงศ์พยานโจทก์ก็เดินออกมาจากคอกพยานเพื่อจะเดินทางกลับทุนมิลัดยิ้มพร้อมจับมือทักทายพูดคุยกันเป็นภาษาอังกฤษประมาณ 1-2 นาที แล้วก็ก่อนจะออกจากห้องพิจารณาเนี่ยนายทุนมิลัดก็ได้ทักทายคนอื่นๆด้วยภาษาไทยสั้นๆว่าสู้ๆกับคนใกล้ชิดด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นมหากาพย์อีกคดีหนึ่งนะปิดท้าย ยามเช้าเรียมเจ้าพระยาในช่วงนี้นะครับในวันนี้จะพาไปดูอีกความเคลื่อนไหวหนึ่งอันนี้เป็นการทำคดีของ DSI ครับ ไปทลายเครือข่ายสำนักงานกฎหมายรับจดทะเบียนบริษัทโนมินีให้กับคนต่างด้าวจับกุมมาได้เกือบ70บริษัทด้วยกันครับคนนำแถลงเมื่อวานนี้ก็คือพันตำรวจตรีสุริยาสิงหกมลอธิบดี DSI ครับแถลงร่วมกับผู้อำนวยการกองคดีความมั่นคงรองผู้อำนวยการคดีกรความมั่นคงแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องส่วนที่กำลังกันทางกับทางจังหวัดภูเก็ตนะครับเจ้าหน้าที่กรมพัฒนาธุรกิจการค้าแล้วก็ทางนิติวิทยาศาสตร์ตรวจค้นพื้นที่เป้าหมายเป็นบริษัทสำนักกฎหมายรับทำบัญชีมีพฤติการรับจดทะเบียนให้กับบริษัทต่างชาติเพื่อประกอบธุรกิจในลักษณะเป็นนอมินีนะครับเมื่อวานนี้ทลายเครือข่ายกัน3จุด ก็มีการใช้ชื่อลูกจ้างในสำนักงานถือหุ้นแทนคนต่างด้าวจำนวนเกือบ70บริษัทเข้าข่ายเป็นการฝ่าฝืนกฎหมายว่าด้วยการประกอบธุรกิจคนต่างด้าวและค่าความเสียหายเนี่ยยังคำนวณไม่ได้นะแต่คาดว่าบริษัทโนมินีดังกล่าวน่าจะมีการไปประกอบธุรกิจต้องห้ามให้เกิดความเสียหายในระบบเศรษฐกิจเป็นจำนวนมากนะครับผลการตรวจค้นบริษัทสำนักงานกฎหมาย3จุด พบว่าพฤติการก็คือให้เจ้าหน้าที่ของบริษัทเนี่ยไปเป็นผู้ถือหุ้นนอมินีชาวต่างชาติที่เป็นเจ้าของนะครับมีบริษัทที่ประกอบธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ 44 บริษัทท่องเที่ยว 8 บริษัท และก็การบริการอื่นๆ 14 บริษัท ในส่วนของบริษัทอสังหาริมทรัพย์ที่มีลักษณะนอมินี 44 บริษัทมีการถือครองอสังหาริมทรัพย์ตั้งแต่แห่งละ 10-20 ล้านบาทส่วนนี้ก็คือ 440 ล้านนะครับมีการเปลี่ยนแปลงทะเบียนผู้ถือหุ้นโอนขายเปลี่ยนแปลงทางสำนักงานที่ดินให้รัฐสูญเสียภาษีและค่าธรรมเนียมการทำธุรกรรมต่อครั้งประมาณ 8% รัฐสูญเสียการทำรายได้จากธรรมเนียมประมาณ 35 ล้านบาทแล้วพอไปตรวจสอบเชิงลึกเนี่ยก็มีการเปลี่ยนแปลงรายชื่อผู้ถือหุ้นลักษณะการขายอสังหาริมทรัพย์แทนที่หากมีการเปลี่ยนแปลงการทำธุรกรรมหลายครั้งก็จะทำให้รัฐสูญเสียรายได้ไม่ต่ำกว่า 200 ล้านนะครับDSI บอกว่าการลงพื้นที่เมื่อวานนี้เป็นการบูรณาการได้รับความร่วมมือจากหลายหน่วยงานในภูเก็ตรวมไปถึงรักษา ราชการแทนผู้ว่าด้วยนะครับ DSI ก็จะมีเจ้าหน้าที่ปราบปรามลักษณะแบบนี้ในทุกจังหวัดนะนอกจากนี้ในช่วงบ่ายเนี่ยก็มีการหารือร่วมกันกับทางรองผู้ว่าภูเก็ตนะครับแนวทางก็คือจะพิจารณาร่วมกันหามาตรการป้องกันและปราบปรามเพื่อลดความเสียหายเชิงเศรษฐกิจลดปัญหาเรื่องของบริษัทนอมินีในพื้นที่จังหวัดสำคัญแบบนี้ต่อไปด้วยทางการหารือเนี่ยก็จะมีการประสานไปยังภาคธุรกิจโดยเฉพาะหอการค้าภูเก็ตจัดเวทีทำความเข้าใจลักษณะการประกอบธุรกิจของคนต่างด้าวเพื่อให้ถูกต้องนะครับรวมไปถึงก็จะให้เอกชนเนี่ยช่วยกันเป็นหูเป็นตาแจ้งให้เจ้าหน้าที่หากพบบริษัทที่เข้าข่ายต้องสงสัยเป็นนอมินีต่างด้าวด้วยครับ หมดเวลาของยามเช้าริมเจ้าพระยาวันนี้แล้วนะครับลาคุณผู้ชมไปก่อนเดี๋ยววันจันทร์กลับมาพบกับผมพี่วีและก็พี่พิมพ์เต็มรูปแบบกันอีกครั้งวันนี้ลากันไปแล้วสวัสดีครับ